สวัสดีครับผมผมมิงนะครับ นายณัชพลเอกเสนนะครับ โปรสอน The Golf Connex ประจำสาขาติวานนท์นะครับ วันนี้ผมก็ กับการชิปนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตในการชิปให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เเดี๋ยว นะครับการชิปนะครับ ความกว้างของเท้านะครับในการ set up นะครับ หนึ่งนะครับ ตำแหน่งมือนะครับนำหน้าลูกเพียงเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมขอย้ำเลยนะครับ เพราะท่านนักกอล์ฟโดยส่วนใหญ่เนี่ยในมือมือใหม่หรือ amateur เนี่ยส่วนมากจะวางมือไว้ข้างหน้าเยอะจนเกินไปนะครับ โอเค เลื่อนเท้าซ้ายลงเล็กน้อยนะครับ เปิดไปเท้าซ้าย แล้วมาในส่วนของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักจะมาอยู่ทางซ้ายประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ โอเค ในส่วนของ backswing นะครับ เราต้องการ เห็นภาพการ backswing ที่แนวก้านไม้เป็นไปตามแนวเท้านะครับ ใบเหล็กไม่คว่ำลงนะครับ โอเค อันนี้ผม แล้วก็ sequence ลำดับ ช่วงบนจะสตาร์ทในการเคลื่อนที่ก่อน ช่วงบนลงมาระดับหนึ่งแล้วถึงตามด้วยช่วงล่างนะครับ เพราะเราต้องการแนวการเดินทางของไม้ ที่ค่อนข้าง outside เล็กน้อยนะครับ release คือการที่ผมพยายาม รักษาหน้าไม้ให้เปิดอยู่นะครับ เราจะไม่พยายาม release เหมือนในการตี full swing นะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ เราต้องการรักษาหน้าไม้ให้เปิดตลอดการชิปนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตในการชิปให้ดูนะครับ โอเค เข้าไป set up นะครับ จัดท่าทางให้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับการชิปมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจ The Golf Connex นะครับ ในบางหัวข้อเนี่ยเราอาจจะหยิบยกขึ้นมาทำในคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นี่ครับ ขอบคุณมากครับ